สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะแม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องอีกแล้วนะคะ ของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วนะคะงวดนี้ค่ะมื้อนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกับแนวทางฮานอยของ ห้า สำนักนะคะหกสำนักค่ะ ส่วนของสุดใจพารวยวันนี้บ่ได้เด้อเนาะเพราะว่าสุดใจพารวยเพิ่นว่าเพิ่นเดินทางไปที่วัดปูศิลานะคะเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดแนวทางให้ค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็บ่ได้ลงคลิปพร้อมหั้นนะ ค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี บ่เห็น เอฟ ซี จะถามหาอีกเนาะก็แจ้งไว้ต้นคลิป ให้ เอฟ ซี ได้รู้กันกะคลิปนี้ก็จะมีหกสำนักนะคะ ก็คือของเขาฝากมาตาปากน้ำโพ แม่ลิ้ว อาจารย์ไสว พ่อเกลียง แล้วก็อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะหกสำนักนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ฮานอยแล้วเนาะแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดกันต่อเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนนี้แล้วมื้ออื่นได้มาลุ้นกันว่าผู้ใดจะโชคดี ผู้ใดจะ ได้ เฮกันเนาะค่ะ เอา มันใบเลขออกไปใส่เนาะบาดนี้แป๊บนึงนะคะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็มาเบิ่งค่ะ ผลแนวทางฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกที่หกหนึ่งสามล่างออกสี่หกค่ะ ส่วนฮานอยปกติบนออกที่เจ็ดเก้าหกล่างออกเจ็ดศูนย์นะคะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกที่เก้าแปดเจ็ดล่างออกห้าห้าค่ะ มาเบิ่งของเขาฝากมาเมื่อวานนี้ นอยพิเศษให้สองกับสามตัววิ่งตัวรูดเข้าที่สามจับคู่ให้เข้าที่สามหนึ่งเนาะเลขออกหนึ่งสามค่ะก็ถือว่าเขานะคะ แล้วก็นอยปกติให้สามกับสี่บอมาเนาะค่ะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้สี่กับเจ็ดมาที่สี่จับคู่เข้าที่สี่แปดหรือว่าแปดสี่นั่นเองเนาะก็ทำผลงานออกมาได้สองนอยนะคะ เขาฝากมาช่วงนี้เข้าทุกวันเลยนะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอย ของตาปากน้ำโพฮานอยแยกเนาะให้นอยพิเศษรูดสองกับห้าบอมาค่ะรูดนอยปกติหนึ่งกับสี่กับบ่มาเนาะนอย วี ไอ พี หกกับเจ็ดก็บอเขานะคะ ของตาปากน้ำโพไม่เข้านะคะ ส่วนอาจารย์ไสวให้เจ็ดกับหนึ่งวิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว อ๋อ เดือนไม่เป็นไรเหรอ ถามย่ายัง
เดินเดินดี
ฮะ
เดินดีเฉย
เดือนสบายดีเฉยๆไหน ไปถามย่าย่าว่ายังไงหืมเบิ่งคำแพงแกสอบถามคำแพงไปถามย่าย่าว่ายังไงนะ เดือนสบายดีเฉยๆเหรอ อ๋อ เดือนไม่เป็นไรได้ยินว่าอาเดือนบ่สบายเนาะ บอกเพิ่นไปถามมาอาเดือนเป็นจั่งใดเพิ่นไปถามมาแล้วเพิ่นว่า เดือนดีๆ เดือนไม่สบายเพิ่นว่า <laughs> โอเคไหมคำแพงคำแพง มาหวัดดีจ้า เอฟ ซี ก่อนสิลูก ไม่จ้าสวยๆ หันหน้ามา จ้าสวยๆสิ จ้าโอ้ยคิดมาเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าเนาะ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ถามหาคำแพงค่ะ ว่าคำแพงไปไสเนาะบ่เห็นหน้าเพราะว่าไปโรงเรียนเนาะบ่มีผู้ใดมากวนเฮ็ดงานค่ะก็ดีแล้ว <laughs> แล้วอาจารย์ไสวก็ทำผลงานออกมาได้สองนอย นอยปกติและนอยพิเศษนะคะ เข้าตรงๆทั้งสองนอยเลยเนาะหนึ่งสามก็ตรงๆเจ็ดศูนย์ก็เข้าตรงๆนะคะ ส่วนฮานอยของตาปากน้ำโพเจ็ดกับศูนย์ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวแล้วก็มาด้วยกันเลยเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้เจ็ดกับแปดตัววิ่งตัวรูดมาทั้งเจ็ดมาทั้งแปดจับคู่ให้เข้าที่แปดสี่ตรงๆนะคะของนอย วี ไอ พี ส่วนเลขวินก็มาด้วยกันก็คือสี่หกนอยพิเศษนะคะเนาะเจ็บหน้าอกแท้ว่าเป็นอย่างเนาะนี่ค่ะ ส่วนของพ่อเกลียงให้สองกับหนึ่งมาที่หนึ่งนะคะ ตัววิ่งตัวรูดแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะวันนี้หลุดค่ะเมื่อวานนี้หลุดวันนี้รวยกันต่อค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วให้หนึ่งกับสองมาอยู่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาหนึ่งจับคู่ให้เข้าที่กันเบิ้ลเนาะค่ะ ระวังเบิ้ลเบิ้ลมาอีหลีห้าห้าเข้าที่ห้าห้าล่างของนอย วี ไอ พี นะคะ ของสุดใจพารวยเจ็ดกับให้เจ็ดมาตัวเดียวเจ็ดมา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะอ่ะได้แล้วค่ะ ผลงานของอ่าทุกสำนักเนาะค่ะแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาตามเอาตัวเลขของวันที่อ่าบ่ได้เขียนวันที่ให้ซ้ำวันที่สามสิบเอ็ดค่ะเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ พี่ยุ่งหาเนี่ยหาเอาเมจิอยู่ในกระปุกนึงมาโอเคเพิ่นเขียนวันที่ให้เพิ่นโอเคขอบคุณหลายๆ นี่ค่ะ อันนี้ของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ เอฟ ซี สามสิบเอ็ดทับแปด หกเจ็ดนะคะเนาะ นี่ค่ะหลงหลงลืมลืมจังสิล่ะ เอามาเอาหน่อยของตาปากน้ำโพกันก่อนเนาะฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาค่ะ เจ้าแรกตาปากน้ำโพให้วิ่งลู่น้อยพิเศษแปดกับหนึ่งจับคู่ที่แปดห้า แปดแปด หนึ่งห้า หนึ่งแปด น้อยปกติให้รูดหกกับเก้าจับคู่ที่หกเก้า หกสอง เก้าเก้า เก้าสองฮานอย วี ไอ พี ให้รูดหกกับเก้าจับคู่ที่หกสี่ หกเจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ดค่ะ นี่ค่ะส่วนงวดเมื่อวานนี้ของตาให้มา หลุดทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะจับคู่ให้กับบ่เข้าเนาะหลุดทั้งสามนอยบ่มาจักนอยเลยเนาะ แก้วันนี้แก้มือใหม่ไปด้วยกันนะคะ ได้แล้วเนาะฮานอยแยกของตามาเอาของเขาฝากมา ฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษรูดที่สี่กับห้าจับคู่ที่สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดนอยปกติรูดเจ็ดกับแปดจับคู่ที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสามส่วนฮานอย วี ไอ พี รูดเก้ากับสองจับคู่ที่เก้าแปด เก้า เอ่อ เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปดและศูนย์เก้านะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะของเขาฝากมา ทำผลงานออกมาได้สองนอยเนาะค่ะวิ่งรูดก็เข้าสองนอยจับคู่ก็เข้าสองนอยนะคะ เข้าทุกวันเลยเนาะของเขาฝากมาช่วงนี้ค่ะยังบ่หลุดเลยอาทิตย์นี้เนาะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยนะคะ เอสซีเนาะเพราะว่ามันแยกมาให้พร้อมนอยละสี่คู่เองเนาะ อ่ะตามนี้ค่ะ มาเบิ่งแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ เขาฝากมาและตาปากน้ำโพ วันที่สามสิบเอ็ดค่ะฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อย ได้แล้วแม่เพ็ญจะพาไปต่อฮานอยรวม มาเอาฮานอยรวมตากันเลยค่ะวันนี้ตาให้วิ่งลูดที่หกกับเก้านะคะ ฮานอยรวม จับคู่ก็มีหกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะคะของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวม ส่วนเมื่อวานนี้ตาก็ให้วิ่งลูดที่เจ็ดกับศูนย์ กะตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนมื้อนี้ให้วิ่งลูดหกกับเก้าจับคู่ที่หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด และเก้าเก้านะคะ ได้แล้วเนาะฮานอยรวมตามาต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้ให้วิ่งรูดที่เก้ากับเจ็ดจับคู่ที่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสอง เก้าศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามสี่ แล้วก็สามแปด อันนี้จะเป็นเลขที่เพิ่นมักส่วนตัวเนาะผู้ใดที่มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะเลขติดหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งค่ะมื้อนี้ฮานอยนะคะ เป็นเลขที่เพิ่นมักส่วนตัวถ้าผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้สามคู่ค่ะที่เพิ่นมักส่วนตัวก็คือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะคะอันนี้จะเป็นเลขสูตรนะคะข้างบนอันนี้จะเป็นเลขที่เพิ่นมักส่วนตัว อ่ะตามได้ค่ะ เอฟ ซี ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ เลข ของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่างเจ็ดกับหนึ่งมาทั้งสองตัวเนาะจับคู่ให้เข้าชุดเน้น ก็คือเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามนะคะเข้าทั้ง สองน้อยเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ก็ตรงๆหนึ่งสามก็เข้าตรงๆค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเก้ากับสามจับคู่ที่เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามสี่ และสามแปดส่วนเลขชอบส่วนตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ และหนึ่งแปดนะคะ มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะตัวเลขทุกตัว ที่ทุกท่านให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะอ่ะได้แล้วมาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมอาจารย์ไสวแล้วก็ ตาปากน้ำโพกันต่อเลยเนาะ ได้แล้วไปต่อค่ะ เอฟ ซี มาเอาของแม่ลิ้ววันนี้แม่ลิ้วให้วิ่งลูดบนล่างที่เจ็ดกับแปดนะคะ ชุดเน้นก็จะเป็นห้าแปด แปดหก หกสาม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ชุดรองก็จะเป็นเจ็ดสี่ เก้าสี่ หกสี่นะคะ เนาะ ฮานอยรวมวันนี้ค่ะ ของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดมาที่หนึ่งอยู่แต่ว่าจับคู่ชุดเลขหนึ่งบ่เข้าเนาะมาเข้ากันเบิ่นค่ะก็คือหาหาลางของนอย วี ไอ พี เข้าหนึ่งนอยนะคะ ส่วนวันนี้วิ่งลูดเจ็ดกับแปดชุดเน้นห้าแปด แปดหก หกสาม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ชุดรองก็จะเป็นเจ็ดสี่ เก้าสี่แล้วก็หกสี่ค่ะ ได้แล้วของแม่ลิ้วมาต่อที่ของพ่อเกลี้ยง วันนี้พ่อเกลี้ยงให้วิ่งลูดฮานอยก็สองกับหนึ่งวันนี้เด่นสองนะคะรองหนึ่ง จับคู่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามสอง สี่สอง ห้าสองแล้วก็สองศูนย์เนาะ กันสี่หนึ่งและห้าหนึ่งนะคะของพ่อเกลี้ยงค่ะฮานอยรวมวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้พ่อให้วิ่งลูดที่สองกับหนึ่ง ตัววิ่งตัวลูดเข้าที่หนึ่งอยู่แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ ส่วนวันนี้ให้เมียมาสองกับหนึ่ง วันนี้เด่นสองรองหนึ่ง จับคู่ที่หนึ่งเจ็ดชุดเน้นนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามสองสี่สองห้าสองสองศูนย์ กันสี่หนึ่งและห้าหนึ่งนะคะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วและพ่อเกลียงกันค่ะ ได้แล้วเนาะสุดท้ายท้ายสุดค่ะมาต่อที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเนาะของสุดใจพารวยบ่ได้เด้อเนาะมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่เนาะ อ่ะของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดวันนี้วิ่งรูดที่แปดกับเก้า จับคู่ชุดเน้นวันนี้มีห้าคู่ก็คือห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะส่วนเลขวินมีเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกเนาะค่ะ เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกค่ะเนาะเลข เด่นหรือว่าเลขวินเนาะค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ต้อยเพิ่นให้วิ่งรูดที่เจ็ดกับแปดเนาะตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นก็เข้าที่แปดสี่ บนของนอย วี ไอ พี ตรงๆนะแล้วก็เลขวินเนาะมาด้วยกันก็คือสี่หกของนอยพิเศษนั่นเองค่ะเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดที่แปดกับเก้า ชุดเน้นก็จะเป็นห้าแปดแปดห้า หกแปดแปดหกเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด เลขวินมีหกตัวเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกนะคะ เอฟ ซี อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะได้ห้าน้อยมาครบจบทุกเซียนทุกสำนักแล้วกะ แม่เพ็ญกะขอขอบคุณเซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกสำนักเนาะที่ให้แนวทางมาขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องรวยรวยปังๆกันทุกท่านทุกคนนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ